โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมไฮเทซ่าซีเฮดนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว ชานมไต้หวันใช่ไหม นั่นแหละที่เขาบอกว่า <coughs> หายากที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็ จะลองเอามากินคู่กับโกโก้ครันช์ดูนะฮะว่าจะอร่อยไหม ก็ มาลองดูกันเลย เอากดไม่ติด โอเค ใส่แล้วก็ต่อไปตามด้วยชานมไต้หวันนั่นเองนะครับ แบบตั้งกล้องไม่ได้ อ้าวมือพี่แป๊บนึงนะ โอเคอ้าวเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้กล้องสั่น ขออภัยด้วยนะ คือผมไม่มีขาตั้งกล้อง เราจะลองเอามากินกันนะฮะ อยากรู้เหมือนกันจะอร่อยไหม เรียบร้อย เดี๋ยวลืมหยิบช้อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะ ก็เอาช้อนมาแล้ว ปกติเขาก็จะมีแต่กินกับ นี่นะ เนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลย เถ้าแก่น้อยมาไง นี่ อันนี้ตาด้านหน้า อ๋อ ยังสวย แพ็กเกจดีไซน์เขาสวยมากเลยนะ ผมชอบ แล้วก็ฝาเขาอ่ะ แบบเป็นแก้วได้ด้วยนะ ความจริงอ่ะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูก่อน โอเค มาถึงเรากันดีกว่า บางคนอาจจะบอกผมไม่รู้คุณค่านะ คือ ผมก็ไม่ได้ สำหรับใครที่แบบ ปกติเขาจะกินกับนมช็อกโกแลตกันใช่ไหม อันนี้กินกับชานมอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำชานม เอ้ยไม่ใช่ ชาไต้หวัน ชานมไต้หวัน ช่างเถอะครับ นี่ น้ำคือแบบข้นมาก เข้มข้นมาก แล้วรสชาติก็คือแบบ มัน ขมเข้มข้นอร่อย ก็อร่อยสไตล์ไต้หวันครับ นี่นะครับ ก็ขอโทษนะที่ไม่ให้เห็นผมกินได้ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดหน้า อร่อยครับ อร่อยจริงอ่ะ มาเข้านะ แล้วผมรู้ว่ามันไม่เข้า ผมยกนิ้วให้เลย เข้ามาก ทุกคนก็สามารถหาซื้อกันได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับผมว่า ผม อันนี้ผม พูดเลยอ่ะ คืออันนี้ผมไม่ได้ ตั้งใจกับอะไรนะ คือ เพราะความที่ แม่ผมเป็น เจ้าของเซเว่นอยู่แล้วก็เลย แต่ อันนี้ผม อย่างช่องเดอะสแน็คเขาหา 21 ล้าน 2 วันอ่ะ แบบมันลำบากผมว่าแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะนะ แม่ผมก็ซื้อมาประมาณ 4-5 ขวด เพราะว่าก็รู้ว่ามัน คือมันหายากครับ อันนี้คือขวดที่ผมซื้อมาเอง ขวดของแม่ยังอยู่ในตู้เย็นอีก5 ขวด อันนี้คือผม เจอเซเว่นหน้าโรงเรียนพอดี <laughs> อร่อย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะต้องเบอร์อีก โอเคนะครับก็ขอบคุณโกโก้ทำไมกล้องเบลอร์อ่ะ ก็ขอบคุณโกโก้คันด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณชานม ไข่มุกเอ้ยไม่ใช่ชานมไต้หวันแล้วก็ โกโก้คันนั่นแหละที่ทำให้มันอร่อยได้คือผมก็ไม่คิดว่าจะเข้ากันนะ คือออกมาแล้วมันเข้ากันมาก เดี๋ยวหกเฉยเลย เนี่ยเข้ากันมาก โอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็คือผม งานเยอะนะ